สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่คะพบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่ๆเช่นเคยนะคะพี่ขาฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่สนใจนะคะสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะ วันนี้ก็มีพระพี่รับชมกัน1ชุดนะจ๊ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามานะคะพี่จ๋าสำหรับพี่แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่พบกันที่5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ นอกเวลามา2วันนะคะพี่จ๋าพอดีพาลูกไปหาหมอค่ะพี่ ไม่ค่อยสบายนะคะพี่นอกเวลามา2วันวันนี้ขออนุญาตมา5 โมงเย็นเวลาเดิมนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่1นะคะพี่เป็นสมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะค่ะ ปกโพหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่จ๋า สมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่ๆแบ่งปันอยู่ที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ หมายเลขที่2เป็นพระวัดปากน้ำนะคะพี่จ๋านี่ค่ะมาพร้อมกันเลี่ยมนะคะพี่จ๋าพระวัดปากน้ำเก่าสวยมาในเลี่ยมค่ะพี่แบ่งปันเลยนะคะพี่จ๋าที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะด้านหลังเขียนว่าพระไตรปิฎกยันหลังชัดสวยนะคะพี่300 บาทหมายเลขที่2ค่ะหมายเลขที่3นะคะพี่เป็นแผ่นปั๊มรูปเหมือนหลวงปู่ทิมพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการลงยานะคะพี่แผ่นปั๊มรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่นี่ค่ะด้านหลังมีการต่อโค้ดนะคะพี่จ๋าโค้ด3จุดแล้วก็มีโค้ดเลข3ค่ะ หลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋าแผ่นปั๊มรูปเหมือนหลวงปู่ทิม300 บาทนะคะพี่ๆ2องค์500 บาทค่ะ หมายเลขที่4ค่ะ4นะคะพี่จ๋าเป็นพระกุเนื้อชินค่ะพี่ พระกุเนื้อชินเก่าๆนะคะพี่จ๋าเป็นกุเก่าเนื้อชินเก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันอยู่300 บาทนะคะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่ พระกุเนื้อชิน300 บาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่จ๋า1องค์2องค์ส่งทุกรายการค่ะ หมายเลขที่4ที่5นะคะพี่จ๋านี่เป็นหมายเลขที่5เป็นพระมเหสวนค่ะ พระมเหสวนพร้อมการเลี่ยมจับขอบเก่าๆค่ะ300 บาทนะคะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่ๆ1องค์300บาท2องค์500บาทค่ะแบ่งปันพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะอ่ะหมายเลขที่6ค่ะ6เป็นงบน้ำอ้อยนะคะพี่จ๋างบน้ำอ้อยเนื้อดินค่ะ งบน้ำอ้อยเนื้อดินนะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ๆงบน้ำอ้อย300บาท2องค์500บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ แบ่งปันเลยนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่6ค่ะอ่ะหมายเลขที่7เป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่นี่ค่ะ มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าลงให้ชมแบบนี้เลยค่ะพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะข้างหลังมาแบบนี้นะคะพี่จ๋าเหมือนมี ฝังอะไรตรงด้านหลังแบบนี้ค่ะพี่อ่ะ แบ่งปันพี่ๆที่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยไปเลยค่ะนี่ค่ะใต้ฐานนะคะพี่จ๋าปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข7 300บาทค่ะหมายเลขที่8เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อทับค่ะพี่ มาแบบนี้นะคะพี่จ๋ามีชื่อหลวงพ่อทับค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC อยู่300บาทค่ะพี่ด้านหลังเป็นอักขระลายยันต์แบบนี้นะคะพี่ รูปถ่ายหลวงพ่อทับ300บาทหมายเลข8ค่ะหมายเลขที่9นะคะพี่จ๋า รูปถ่ายหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะ มาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าปู่เผือกวัดกิ่งแก้วด้านหลังมีอักขระลายยันต์หมายเลข9ค่ะพี่ รูปถ่ายหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว300บาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่นี่นะคะหมายเลขที่10ค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ พ่อคูณนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยกันจานค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ ปี 2519 นะคะพี่จ๋า หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะพี่ปี 19 มีร่องรอยกันจานค่ะ300 บาทนะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขที่11ค่ะ หลวงพ่อคูณหมายเลข10นะคะพี่จ๋า นี่เป็นหมายเลข11เป็นเหรียญหลวงพ่อเพิ่มนะคะพี่11เป็นหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วปี 18ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วปี 2518 300 บาทค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ขาหลวงปู่เพิ่มค่ะ 2518นะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่อ่ะหมายเลข12ค่ะ เป็นพระเลี่ยงนะคะพี่จ๋าพระเลี่ยงเนื้อดินค่ะพี่ เก่าๆนะคะพี่เป็นพระเลี่ยงค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่จ๋าพระเลี่ยง300บาท2องค์500บาทค่ะ เก่าสวยนะคะหมายเลข13เป็นนางพญาค่ะพี่ นางพญานะคะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้แบ่งปันพี่ FC ที่300บาทค่ะ นี่นะคะพี่จ๋านี่เป็นหมายเลขที่13ค่ะหน้านูนพูนใหญ่สวยนะคะพี่จ๋านางพญาหมายเลข13ค่ะพี่300บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ พี่ๆที่ถูกใจสนใจแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะพี่อ่ะหมายเลข14เป็นนางพญาเช่นกันนะคะพี่นี่ค่ะ มีเม็ดมวลสารมาโชว์นะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะพี่ นางพญาหมายเลข14ค่ะพี่ นี่นะคะเป็นนางพญาหมายเลข14 300บาท2องค์500บาทค่ะอ่ะเก่าสวยนะคะพี่ หมายเลข15นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขค่ะพี่จ๋าพ่อทองสุขวัดตะโนดหลวงนะคะพี่ เป็นเหรียญเก่าผ่านการใช้งานนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อทองสุขค่ะ เหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะพี่จ๋าน่าจะเป็นปี 2500 นะคะพี่นี่ค่ะ สภาพใช้เนาะพี่เนาะแบ่งปันอยู่300บาท2องค์500บาทค่ะอ่ะหมายเลขที่16ค่ะพี่16เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อศรีสวรรค์นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อเก่าๆเนื้อทองผสมค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อศรีสวรรค์ค่ะ หลวงพ่อศรีสวรรค์นะคะพี่ เก่าสวยค่ะเหรียญหล่อหลวงพ่อศรีสวรรค์300บาทหมายเลข16ค่ะ17นะคะพี่จ๋าเป็นพระศรีวลีหลวงพ่อกวยค่ะพี่ ศรีวลีหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะ พระศรีวลีหลวงพ่อกวยแบ่งปันอยู่300บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500บาทค่ะถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนี่เป็นพระศรีวลีหลวงพ่อกวย300บาท2องค์500บาทค่ะอ่ะหมายเลข18เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อเกษมปี17ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ นี่ค่ะด้านหลังนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อเกษมปี17 300บาทค่ะหมายเลข18ค่ะอ่ะ19นะคะพี่จ๋าเป็นตะกรุดลูกอมนะคะพี่ขาหลวงพ่อหยอดค่ะพี่มีรอยจานนะคะพี่ ตะกรุดลูกอมหลวงพ่อหยอดนะคะพี่จ๋ามีรอยจานค่ะ นี่นะคะเป็นรอยจานนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะพี่ตะกรุดลูกอมหลวงพ่อหยอดหมายเลข19 300 บาทนะคะพี่จ๋ามีเป็นเชือกมัดผูกเป็นเชือกสายสิญจน์แบบนี้ค่ะพี่ร่องรอยการจานชัดสวยนะคะพี่ หมายเลข19 300 บาทค่ะหมายเลข20เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นค่ะ พระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่จ๋า เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะพี่ๆข้างหลังเขาเขียนมาว่ารุ่นแรกนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ รุ่นแรกศิษย์ทอนี่นะคะพี่ขาเป็นปี07ค่ะพี่ พระอาจารย์ฟั่น300 บาทหมายเลข20ค่ะ21นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่ นี่ค่ะรุ่นพิเศษเขียนมาแบบนี้นะคะพี่ขาพ่อท่านมุ้ยนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะคะ รุ่นพิเศษค่ะพี่วัดป่าระกำเหนือนะคะพี่จ๋า อำเภอปากพงันจังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่รุ่นพิเศษ วัดป่าระกำเหนือ300 บาทหมายเลขที่21ค่ะ22เป็นขุนแผนค่ะพี่จ๋าขุนแผนหลวงพ่อรวยค่ะ มาในเลี่ยมนะคะพี่ๆขุนแผนหลวงพ่อรวยพร้อมกันเลี่ยมค่ะพี่จ๋า300 บาทนะคะพี่นี่ค่ะด้านหลังนะคะพี่หลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัดตะโกอยุธยานะคะพี่อ่ะ มาแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋าตัวหนังสือหลังคมชัดสวยเลยนะคะพี่หมายเลขที่22 300 บาทค่ะ23เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่นี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่นะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะ300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่อ่ะหมายเลขที่24เป็นพระปิดตาเนื้อผงค่ะ ปิดตาเนื้อผงเก่าสวยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่ๆอ่ะพี่ๆที่ต้องการรูปถ่ายเพิ่มเติมนะคะพี่จ๋าสามารถเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ นี่เป็นพระปิดตานะคะพี่ขาเนื้อผงหลังยันค่ะพี่ แบ่งปันอยู่300 บาท2องค์500 บาทค่ะหมายเลขที่25นะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อไซพี่หลวงพ่อไซวัดช่องลมค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อไซวัดช่องลมนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อเก่าๆเนื้อทองผสมค่ะ หลวงพ่อไซวัดช่องลมแบ่งปันพี่ FC ที่300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ อ่ะหมายเลขที่26ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อเพิ่มนะคะพี่ หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะคะพี่จ๋าสีทองเหลืองอร่ามค่ะพี่เป็นเหรียญยืนถือไม้เท้านะคะพี่หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะคะพี่จ๋าด้านหลังเขียนว่าพ.ศ. 2521นะคะพี่คะฉลองคล้ายวันเกิดนะคะพี่ลาภยศเพิ่มพูนนะคะพี่จ๋านี่ค่ะแบ่งปันพี่ FC อยู่300 บาท 2 องค์ 500 บาทค่ะเก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่26เป็นสมเด็จปกโพค่ะพี่จ๋า ปกโพหลวงพ่อกวยเนื้อผงน้ำมันนะคะพี่ นี่ค่ะสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋าเนื้อผงน้ำมันแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่300 บาทค่ะพี่2 องค์ 500 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ ปกโพนะคะพี่นี่ค่ะอ่ะหมายเลข28ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะคะพี่จ๋าปู่เพิ่มปี17นะคะพี่นี่ค่ะ เหรียญหลวงปู่เพิ่มปี17 300 บาท2 องค์ 500 บาทนะคะพี่ ถูกใจสนใจแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะพี่นี่ค่ะหลวงปู่เพิ่มปี17 300 บาทนะคะพี่ค่ะหมายเลขที่28ค่ะ อ่ะเก่าสวยค่ะพี่29เป็นพระคงเนื้อดินค่ะพี่นี่ค่ะ เป็นเนื้อดินเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่พระคงนะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ FC ที่300 บาท2 องค์ 500 บาทนะคะพี่พระคงเนื้อดินค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่300 บาทหมายเลข29ค่ะ30เป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าคุกลักปิดทองเก่าๆเลยพี่ พระปิดตาคุกลักปิดทองนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ แบ่งปันอยู่300 บาท2 องค์ 500 บาทค่ะอ่ะ31นะคะพี่เป็นพระผงหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วพิมพ์ห้าเหลี่ยมค่ะ พระเนื้อผงนะคะพี่จ๋าหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่เป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมค่ะอันนี้สอบถามจากเจ้าของเขามานะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ที่300 บาทค่ะ พระเนื้อผงนะคะพี่จ๋า หลวงปู่เผือกนะคะพี่ขาวัดกิ่งแก้วค่ะ300 บาทนะคะพี่อ่ะหมายเลขที่32เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่จ๋ามาในเลี่ยมนะคะพี่เป็นการเลี่ยมปิดด้านหลังแบบนี้ค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อหาสมเด็จเก่าค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่าหมายเลขที่32ค่ะ มาพร้อมการเลี่ยมเก่าๆนะคะพี่300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่อ่ะ33ค่ะ33เป็นสมเด็จนะคะพี่ค่ะเนื้อโลหะพิมพ์3หน้าแบบนี้นะคะพี่อ่ะ อันนี้เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋า เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะคะพี่สามหน้าเลยค่ะ เนื้อโลหะ300 บาทค่ะพี่ แปลกๆดีนะคะพี่ขาเลยลองให้พี่ๆได้รับชมกันดูเนาะนี่เป็นหมายเลข33 300 บาทค่ะ เหมือนเขาจะทำพศบอกด้วยนะพี่นะหรือตอกหมายเลขประมาณนี้นะคะพี่อ่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพิมพ์สามเหลี่ยม300 บาทค่ะ เนื้อโลหะหนักๆนะคะพี่จ๋า34นี่ค่ะพี่เป็นสมเด็จนะคะพี่จ๋ามาแบบนี้ค่ะพี่ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนยังไงนะคะพี่จ๋านี่แม่บ้านขออนุญาตเรียกว่าสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋า หมายเลขที่34ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC ที่300 บาทหมายเลข34ค่ะ35นะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมนะคะพี่อ่ะมาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าหมายเลข35สมเด็จเก่าค่ะ สมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าหมายเลขที่35ค่ะพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่แบ่งปันอยู่300 บาทค่ะอ่ะ36เป็นพระโคนสมอเนื้อดินนะคะพี่ แบ่งปันอยู่300 บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500 บาทค่ะ สำหรับ EP แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่ๆพบกันที่5โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะพี่จ๋ายังไงก็ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่ๆแม่บ้านนะคะพี่จ๋าขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ๆทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านค่ะกราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะพี่ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่จ๋า 0849158065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่สนใจนะคะสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ทุกวันค่ะวันนี้ก็ รบกวนพี่ๆนะคะดูให้ใจด้วยชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะกราบขอโทษขออภัยค่ะ ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า